ทำหมั่นโถวรูปกระต่ายรับวันไหว้พระจันทร์ สองสามีภรรยาวัย 30 ปี ชาวอำเภอเมืองตรัง ทำหมั่นโถวรูปกระต่ายรับงานไหว้พระจันทร์ในวันที่ 6 ตุลานี้ เป็นความน่ารักน่ากิน เป็นงานทำมือทุกชิ้น หวานน้อย อร่อยมาก โดยมีชาวไทยนะคะ เชื้อสายจีน พากันสั่งซื้อไปประดับตกแต่งโต๊ะไหว้พระจันทร์ให้เหมือนกับคำคมที่ว่า ในพระจันทร์มีกระต่าย ที่ร้านกินเป็นสุข เลขที่ 18 ถนนไทรงาม ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง สองสามีภรรยากำลังเร่งทำหมั่นโถวรูปกระต่าย เพื่อขายในเทศกาลไหว้พระจันทร์ ประจำปี 2568 ซึ่งในปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 6 เดือนตุลาคมนี้ โดยทราบว่าทางร้านนะคะ ได้ทำหมั่นโถวรูปกระต่ายขายมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ และเป็นงานฝีมือทุกชิ้น ขายในราคาชิ้นละ 35 บาท ผลตอบรับดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับวิธีการทำนะคะ เริ่มจากการนวดแป้งอเนกประสงค์ ผสมกับฟักทองให้เข้ากัน ทิ้งไว้ 30 นาที จนแป้งนุ่มจึงนำมาชั่งน้ำหนักแล้วปั้นส่วนต่างๆ ให้เป็นรูปกระต่าย ใช้เวลาปั้นประมาณ 15-20 นาที หลังจากนั้นนะคะนำมาพักไว้อีก 3 ชั่วโมง เพื่อให้แป้งฟูนุ่ม แล้วนำไปนึ่งด้วยไฟกลางอีก 20-30 นาที จากนั้นนะคะจึงนำผงโกโก้มาละลายน้ำอุ่น วาดเป็นตา หู จมูก ปาก และหนวด นึ่งต่ออีกประมาณ 3 นาทีจึงนำออกมาขาย สำหรับจุดเด่นนะคะก็คือเน้นหวานน้อย แป้งนุ่มฟู หอมอร่อย เก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน 3-4 วัน ไม่ใช้สารกันบูด ทานได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังมีหมั่นโถวแฟนซีและซาลาเปาไหว้พระจันทร์ผสมผักต่างๆนะคะ เช่น ผักโขม แครอท เผือก กะหล่ำม่วง และผักรวม ขายในราคาชิ้นละ 12-15 บาท ซึ่งทุกชิ้นนะคะจะเป็นงานทำมือที่สองสามีภรรยาช่วยกันทำวันละ 30-50 ชิ้น โดยวางขายหน้าร้านหลากหลายรูปแบบ ให้ลูกค้าเลือกทานได้แบบไม่จำเจ สร้างรายได้กว่า 1,000 ถึง 1,500 บาทต่อวันเลยนะคะ และสำหรับในงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ปีนี้นะคะ ได้รับทำตามออเดอร์วันละไม่เกิน 50-70 ชิ้น เพื่อให้ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ได้นำไปเป็นขนมเซ่นไหว้ประดับตกแต่งโต๊ะบูชา ซึ่งจะทำปีละครั้งนะคะ ก่อนจะสลับไปทำหมั่นโถวรูปอื่นๆ หมุนเวียนกันไปตามเทศกาลต่างๆ ทำยอดสั่งซื้อทะลุเป้า สำหรับขนมไหว้พระจันทร์นะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัยมามากขึ้น โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้นะคะ และเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า ซื้อไปเป็นของฝากของเซ่นไหว้ ส่วนใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook กินเป็นสุข หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 0806562765
มันจะแบบ มันจะดูแน่นๆ
ของหมั่นโถวรูปกระต่ายนี่คืออะไรคะ
ที่ทำเนี่ยเพราะว่าพอเป็นไหว้พระจันทร์เราก็นึกว่าคนส่วนใหญ่ภาพจำอะค่ะก็จะแบบกระต่ายอยู่ในดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยพอมองขึ้นไปก็เห็นเป็นรูปกระต่ายอย่างเงี้ยค่ะก็เลยปั้นเป็นรูปกระต่ายขึ้นมาเพราะว่าไหว้พระจันทร์ส่วนใหญ่ เวลาเขานึกอะเขาก็จะนึกเป็นกระต่ายเวลาเราเห็นโต๊ะไหว้พระจันทร์เขาก็จะต้องมีกระต่ายอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเราก็ลองปั้นหมั่นโถวเป็นรูปกระต่ายดู
แล้วก็เคยเห็นเขาเอาไปใช้ในงานด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะมีเวลาลูกค้าซื้อไปอย่างเงี้ยเราก็จะติดตามผลงานตัวเองด้วยว่าแบบอยู่บนโต๊ะนู้นโต๊ะนี้เขาจัดแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ขายเป็นไงบ้างคะ
ราคาขายก็จะอยู่ที่ชิ้นละ35 บาทค่ะ
ผลตอบรับตั้ง
ค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะเราก็จะเลือกซื้อจากเกษตรกรที่เขาปลูกกันเองแล้วก็ค่อนข้างจะปลอดสารนะคะแล้วรสชาติของหมั่นโถวที่เราทำเราจะเน้นเป็นหวานน้อยค่ะแล้วก็เผื่อแบบในทุกช่วงวัยเขาจะได้ทานกันได้โดยที่ไม่ต้องมาคิดเรื่องความหวานอะไรมากนัก